สวัสดีครับ เจอกับเด็กหญิงชูใจนะครับ <laughs> เล่นฟุตบอลครับ <laughs> อ้าวพอให้เล่นบอลแล้ว บอลแตกแล้วนะครับ เอาชูใจเอา <laughs> เอา แตะเลยแตะเลยชูใจเอา ได้หลัง เหยียบอย่างเดียว แม่ก็จะวนอยู่ข้างๆนะฮะ <laughs> เอา <laughs> ชูใจบอลไปทางนี้ นี่ เอา <laughs> เอา เหยียบอย่างเดียว 1 ปีกับ 7 เดือนนะครับ เอา <laughs> พอแล้วลูกค้ามาแล้ว เอา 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 <laughs> มันอยู่ตัวเดียวนะครับ มันอยู่คนเดียว เอา